3 4 คันนะครับผมไม่อ่านทะเบียนนะครับเดี๋ยวผม อาสามายกไปเลยนะครับ มาแล้วขอบคุณครับ ครับนำรถออกไปเลย แต่กฐินนะครับ ตามที่เจ้าภาพ ได้เชิญไว้ ประธานกฐินได้เชิญไว้นะครับ มารวมกันหน้าบันไดหน้าศาลาเลยนะครับ ครับรวมกันมาทางนี้เลยนะครับท่านที่จะแห่กฐินตอนนี้จะ8 โมงแล้วนะครับ มารวมตัวกันครับใครที่เช่า ผ้าไว้ก็เชิญครับเชิญมาร่วมกฐิน กัน เอา8 โมงนะครับ8 โมง กฐินก็มันจะรวมตัวกันช้าๆนี้นะครับเชิญครับเชิญครับ ครับทางวัดมีผ้าให้ญาติโยมได้เช่านะครับไปแห่แล้วก็ถวายนะครับ
มีน้ำอะไร
แล้วก็มี ปฏิทิน หลวงพ่อนี่ก็เราก็ช่วยทำบุญกันตามศรัทธา
อันนี้ดีเนาะ
ประธานกฐินไม่ทราบอยู่ไหนครับมาหรือยังครับ
มันใส่มันก่อน รู้แล้ว อะไรก็เดี๋ยวก็เดินไปตรงนู้น
ครับ ผู้ที่นำอาหารมาลงทานครับผมได้อ่าน ค้างไว้นะครับ คุณน้อยโอ20คุณสมศักดิ์สุปโน อันนี้อ่านแล้วนะครับน้ำไก่ทอดคุณบูชามานะขนมหวานรวมต้นแก้วอพาร์ตเมนต์เบเกอรี่สสมชวัดโพธิ์มัน ส้มตำไก่ทอดครอบครัวไทยสิงน้ำ และเครื่องดื่มครอบครัวไทยโย ขนมนะครับอันนี้ก็
อ้าว เรื่องบุญอยู่
ลงแก่ จากผลไม้ปลาไก่วัดโพขนมจีนพระตีโบนัส และเครื่องดื่ม คุณจอเอศนำโทษนายกเมืองพัทยาหมูสะเต๊ะ ข้าวมันแกงข้าวราดแกงป้าเมา น้องครีมนะเยอะแยะ ป้ามาลีสาคูไส้หมู คุณอุไรรัตน์ ขนมน้ำ คุณกวิตา กนก กรกฎคุณกนกขนมไทย คุณธนพร อรธรรมก๋วยเตี๋ยวหมูคุณสาคร แสงจันทิพย์ น้ำจรวดโบราณ คุณตาล คุณ ตะเคาะพา คุณธีรพัฒน์คุณทุกบริษัทโทตี้นุชไส้กรอก แล้วก็เขียนว่าอร่อยมากนะ ต่อนะครับสำหรับท่านที่มี ความ ศรัทธานะครับนำอาหารมา ที่อ่านผ่านไปแล้วหรือที่ยังอ่านไม่ถึงก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณ
เฮ้ย
อาพรแสงทอง
เนี่ย
ทอดมันปลา คุณนฤมลยำรวมมิตร คุณอินขนมจีน คุณหญิงวันที่สาอาหารคาวหวาน อาหารอ้าว อ่านไม่ออกเลยภาษาอังกฤษ แต่ไทยขอ ร้านอาหารมันวัดผมอ่านไม่ออกต้องมาแจกไข่นะครับอยู่แถวหน้า กระจกหลวงพ่อนี่นะครับ
มึงจะเข้าแถวไหม
ป้าทิพย์ลูกชิ้นทอด
ดูแล้ว
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ ช่วยสอดส่องดูแลนิดหนึ่งมีคนหยิบมือถือของ ผู้นี้ไปนะครับ มัวแต่วางอยู่แล้วก็ทำงานร่วมอยู่ รายการอาหารรายการ ที่มาลงทานนะครับต้องพูดให้ด้วย ขอโทษเลยข้าวเหนียวหมู นะครับ คุณนางคุณนัทคุณนุ้ย ร่วมกัน แล้วก็ โอเคครับ เราทราบนะเดี๋ยวก็จะประกาศให้แค่นี้นะเพราะเดี๋ยวก็จะพูดขออภัยด้วยนะครับมัน ต้อง ฟังหลายอย่างนะครับก็ ครับ รู้สึกว่าปากคอแห้งแล้วอยู่บนศาลาก็คง ไม่ได้ทานอะไรมากใครมีอะไรเสนอร้อนๆให้ โฆษกบนศาลานี่ ก็ดีนะครับก็ดี ผมก็ดีนะเราจะย้ำให้เป็นพิเศษ นะครับ มี ถามแล้วอะไรมาเอ่ย ต่อไปคนละคน ขอทางหน่อยขอทางให้ รถกาแฟไปจอดในที่ต้องการหน่อย ญาติโยมใจบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณวิเชียร หรือคุณพัฒน์ตัวทอง
กูตามไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่บวชหรอก มีเราแต่เลี้ยงอยู่แล้ว
โรงทานอาหารหวานข้าวต่างๆนะครับโมทนาทุกท่านเลยนะครับ ทางโรงทานนะครับ เดี๋ยวก็คุณได้สมนาคุณท่านด้วยนะครับที่ผมรู้ก็มี ปฏิทินก่อนนะครับปฏิทินสวัสดีครับ ครับคุณหน่อย คุณหน่อย จำเจริญ ร่วมกันหลายๆคนนะครับวันนี้นอกจากจะเอาก๋วยจั๊บเอาอาหาร มาลงทานแล้ว ฟอร์จูเนอร์ท่านทะเบียนกไก่ลลิง983ชลบุรี รถท่านฝางนะครับไปเลื่อนรถหน่อยนะครับไปเลื่อนรถด้วยนะครับ รถท่านฝางมี ท่าน มาให้แจ้งนะครับกไก่ลเรือ983นะครับมาเลื่อนรถหน่อยนะครับอาสาช่วยดูนะครับขอบคุณครับ กไก่ลเรือ983ชลบุรี โอ้ยกไก่ลเรือแฮะเดี๋ยวนะ ขออภัยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตายแล้วมา มากับพี่โอ
ครับมี อาหารโรงทานมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะประกาศให้ทราบรู้สึกว่าเพิ่งจะมานะครับ อาจจะไหนครับ คุณฟ้าและเพื่อน ธนาคารกสิกรไทยเพิ่งจะเอามานะครับไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก็โมทนาสาธุด้วยนะครับเอาลงตรงไหน ครับประกาศไม่ ยังไม่ละเอียดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านเอาของลงแล้วท่านขยับรถไปจอดที่โต๊ะให้จอด อนุญาตให้จอดเลยนะครับ ครับ บนโบสถ์เลยก็มีขบวนใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับเป็นขบวนกฐินนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรอบสองแล้วนะครับ เราก็มาร่วมกัน กันก่อนนะครับ ร่วมกันโมทนา ว่าบอกกันก่อนนะครับ ท่านที่กำลังทานอยู่นะครับ ท่านทานแล้วนะครับถังขยะมีนะครับถุงขยะมีให้ท่าน ทำให้สะอาดเรียบร้อยด้วยนะครับ คุณฟ้าและเพื่อนๆธนาคารกสิกรไทย น้ำลำไย น้ำกระเจี๊ยบลูกชิ้นทอดนะครับเพิ่งนำมาร่วมนะครับโมทนาสาธุด้วยนะครับ อุตส่าห์ไม่ได้มาลงทะเบียนไว้แต่นำมาร่วมนะครับเป็นรายที่102ที่เราไม่ได้ลง ท่านแรกๆที่มาแจ้งไว้
รอชุดต่อไปนะครับรอชุดต่อไป เอารอบหน้านะครับ
รอแป๊บหนึ่ง
วันนี้ได้ถูกต้อง ทำตามพระวินัยเราได้ทอดกฐินในโรง ครับท่านใดที่มีผ้าไตรแล้วมาวางไว้เป็นเจ้าของผ้าไตร
ขอโทษนะคะขอโทษ บัว จะมาไหม
ครับ
อาจารย์ใส่ส้มตำด้วยนะ
แมว พอแล้ว ครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ครับ ก็เป็นเกียรติจากนะครับ ทางสงบนะครับคุณสุริยะ เวชกิจการนะครับที่ได้เป็นประธานในการของทอดกฐินสามัคคีปีนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับส่วนกำหนดนะครับยอดต่างๆนั้นเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ดำเนินการอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังรับอยู่แล้วก็ขอทุกท่านนะครับรับประทานอาหารด้วยความพร้อมเพรียง ในโอกาสนี้ทางเจ้าภาพนะครับต้องขอขอบพระคุณ นะครับบริษัทเจวาขับพัทยา 20,000 บาท นายวรชัยรอดมณีนะครับ 20,000 บาท นายวายุดาวศรีภูเมือง 20,000 บาท นายสมชัยและนางรุ่งนภาอิ่มเจริญ 20,000 บาท นายประสิทธิ์ศรีบุญช่วย 20,000 บาท นายรังสรรค์ยิ้มโสด 20,000 บาท นายอภิชาติพงษ์ถาวรพิญโยเจซุปเปอร์มาร์เก็ต 10,000 บาท นายอภิสิทธิ์สุริยันธนกุล 10,000 บาท ร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ศรีสุนทร 5,000 บาท คุณสำรวยนะครับตม 5,000 บาท คุณแอนนะครับทีมโมเสส 3,000 บาท คุณโอ คอสเมืองโพลิสเมืองหิมะนะครับ 3,000 บาท คุณเต้ยคุณไอการยา 3,000 บาท คุณบอยฮอลิเดย์ 2,000 บาท คุณเล็กมา 20,000 บาททั้งหมดนะครับที่ได้ รายนามมาแล้วได้มาร่วมนะครับบริจาค กับทางเจ้าภาพ ทางของงานกฐินสามัคคีปีนี้ นะครับก็ทางเจ้าภาพนะครับคุณแม่สำเนียงนะครับคุณพุทธิศักดิ์เวชกิจการรองนายกเมืองพัทยาคุณศักดิ์สิทธิ์ศิลพรถนอมนนท์ คุณกิจดา